สวัสดีครับผมอยู่กับรายการสนทนาภาษานิวผมรายการที่มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของสโมสรนิวคาสเซิลและสถิติต่างๆที่น่าสนใจครับผม วันนี้ผมเราจะมาคุยเรื่องของความ พร้อมนะครับผมมีวงเล็บตรงกลางด้วยนะคนมันคือความไม่พร้อมก่อนเกมครับที่นิวคาสเซิลจะต้องเจอกับลิเวอร์พูลใน ศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมที่ อย่างที่บอกว่าเอาจริงอ่ะถ้าให้พูดตรงๆเลยนะสื่อหลายๆสำนัก รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย คือผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์คาราบาวคัพอ่ะ มันก็มีมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าว่า บอลนัดเดียวครับผมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ไม่แน่นะครับนิวคาสเซิลอาจจะคว้าแชมป์ได้ในรอบเจ็ดสิบปีก็ได้ผมนี่คือถ้วยที่เรา รอคอยอยู่หรือเปล่านะผมในรอบเจ็ดสิบปีที่ต้องการนะผมซึ่งถ้าเราได้เนี่ยจะเป็นแชมป์แบบ โหน่าจะน่าจะแบบแฟนบอลรุ่นแบบยุคเก้าสิบรุ่นเก่าๆแบบเชียร์มาสักสามสิบสี่สิบปีอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นถ้วยที่แบบสุดยอดสำหรับเขาแล้วก็ดีใจด้วยครับผมสำหรับคนที่แบบเป็นแฟนบอลตั้งแต่ยุคสมัยนั้นเลยเนาะ อ่ะเรามาอัปเดตเรื่องของความไม่พร้อมดีกว่านะผม สำหรับความไม่พร้อมในเกมนี้ของนิวคาสเซิลก่อนนะอย่างแรกเลยผมกอร์ดอนนะผมที่ผมพูดจากคลิปก่อนๆเลยผมว่า ไปทำตัวเองแท้ๆผมนะเจอไบรตันนะ คือถ้าไม่ไปทำตัวเองผมบอกเลยว่าทางชิงอาจจะเข้าทางเราด้วยนะก็ กอร์ดอนครับโดนแดง แบนสามนัดนะผมซึ่งหนึ่งนัดนั้นก็คือนัดที่จะเล่นคาราบาวครับนี่แหละครับผม ก็เป็นนัดที่เรียกว่าเสียหายอย่างมากทุกคนแบบ ขาดกอร์ดอนไปก็ทำให้เกมรุกฝั่งซ้ายก็ อาจจะดู ต่อไม่ติดแล้วก็ตื้อๆตันๆบ้างนะครับผม อย่างที่สองผมผู้เล่นที่บาดเจ็บ บาดเจ็บไปสองคน แล้วเรียกว่า เป็นแกนหลักด้วยนะครับผมอย่างเช่นแดนเบิร์นผมก็ปิดเทอมยาวครับ ตอนนี้ครับผมแดนเบิร์นก็คงจะกลับมายากแล้วครับผม อีกหนึ่งรายก็คือบอทแมนผมบอทแมนเนี่ยมีเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่หายเจ็บอะแล้วก็เหมือนจะกลับมาได้นะผมแต่สุดท้ายก็เจ็บ แล้วทีนี้ก็จบเลยครับผมก็อดลงเล่นคาราบาวครับรอบชิงนะผมนี่คือความไม่พร้อมของนิวคาสเซิลนะครับผม แต่ว่าความไม่พร้อมในหลายๆอย่างเนี่ยสิ่งอย่างหนึ่งอย่างที่เราไม่พร้อมคือแฟนบอลนะครับผมผมก็ตามข่าวนะผมเห็นว่าบริษัทเซล่าผมเป็น Official Partner ของทางนิวคาสเซิลเนาะก็จะแจกผ้าพันคอให้กับแฟนบอลนะผมที่ไปเชียร์ถึงเวมบลีย์นะผมประมาณ สามหมื่น กว่าผืนเลยนะผมก็เรียกว่าแบ่งมาให้ที่ไทยสัก ร้อยสองร้อยผืนก็ดีนะผม <laughs> คือแฟนทูนามี่ที่ไทยก็อยากได้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็คือสภาพความไม่พร้อมและความพร้อมของนิวคาสเซิลนะครับผมส่วนทางด้านของลิเวอร์พูล เกมล่าสุดตกรอบนะผมเพิ่งแพ้จุดโทษให้กับปารีสนะผมใน ยู ซี แอล เพิ่งตกรอบมาผมเรียกว่าความมั่นใจหลายอย่างก็น่าจะ drop ลงไปผมแล้วก็อาจจะเข้าทางนิวคาสเซิลด้วย รวมถึงล่าสุดอันนี้อาจจะเป็นเรียกว่า ข้อแบบอาจจะเป็นทำให้นิวแฟนๆนิวแอบยิ้มกุ้มกิ่มได้นิดนิดนึงนึงนะถึงแม้มันอาจจะไม่ค่อย เกี่ยวข้องกับทางทฤษฎีมากเท่าไหร่นะ ก็คือในเดือน ที่ผ่านมาคือเดือนกุมภาพันธ์ โมซาลาห์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะผมก็เรียกว่าได้บ้องอาถรรพ์ไปนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลถึงนัดชิง นัดนี้หรือเปล่านะผมซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆนิวคาสเซิล ก็อยากให้ส่งผลนะผมเพราะว่า มันจะได้เล่นไม่ติดเล่นไม่ดีแล้วก็ยิงประตูไม่ได้ไม่มีแอสซิสต์นะครับผมขอโทษแฟนๆลิเวอร์พูลล่วงหน้านะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรแบบนั้นทุกคนก็ ผมก็ยังเชื่อมั่นนะในตัวของนิวคาสเซิลว่า ถ้าไม่เสียเร็ว ไม่ ประมาท เราก็ยังคงมีสิทธิ์ชนะได้นะถึงแม้โอกาสมันจะมีน้อยนิดก็ตามผมก็ อะไรที่มันไม่พร้อมของลิเวอร์พูล เปลี่ยนมาเป็นความพร้อมของนิวคาสเซิลให้ได้นะครับผมแล้วผมว่าเราจะมีโอกาสคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ผมถ้วยนี้ที่เรารอคอยในรอบ เจ็ดสิบ ปีต้องให้ได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสนทนาภาษานิวในวันนี้ผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยดีมากเลยนะครับผมแล้วเจอกันต่อในคลิปถัดไปซึ่งวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ